วันนี้พร้อมแล้วที่จะผลักดันรถไฟความเร็วสูงทั้งสองเส้นทาง กรุงเทพเชียงใหม่ และกรุงเทพระยองให้เป็นจริงขึ้นมา โดยพร้อมเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนร่วมลงทุนในเส้นทางที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพ กรุงเทพ อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ จุดหมายปลายทางแรกที่คุ้มค่าแก่การลงทุน สายทางสู่กลิ่นอายแห่งล้านนา เมืองที่มีชีวิตด้วยชีพจรที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ผสานการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ยืนหยัดเคียงคู่ธรรมชาติ สายที่ 2 กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พัทยา ระยอง ความเหมาะสมในการลงทุนที่เห็นภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน การเคลื่อนไหวที่ไม่อาจหยุดนิ่ง ล้ำหน้าด้วยการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมขับเคลื่อนอย่างเต็มศักยภาพสู่อนาคต 27 เมษายน 2553 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของการรถไฟแห่งประเทศไทย ระยะเร่งด่วน 176,808 ล้านบาท 14 กันยายน 2553 คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบและเห็นชอบให้คณะกรรมการเพื่อพิจารณาแนวทางการเพิ่มบทบาทภาคเอกชนในรูปแบบ PPP กับโครงการรถไฟความเร็วสูง ทุกความคิดเห็นของภาคเอกชนและภาครัฐ ณ สถานที่แห่งนี้ คือการเปิดฉากสู่อนาคตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพของประเทศไทยอย่างยั่งยืน